ตรงนี้ก่อน สวัสดีครับ วันนี้ซ่อมทีวียี่ห้อฟิลิปนะครับ ยี่ห้อฟิลิปกี่นิ้วสามสิบสองนิ้วครับ การเนี่ยครับ การมีแต่แสงนะครับ มีแต่แสงภาพไม่ขึ้นนะครับ เราจะทำการซ่อมนะครับ ถ้ากล้อง มาใกล้ๆนะครับ แถวนี้ครับ ปิดสวิตช์เครื่องหรือยัง ลองดูนะครับว่าจะมีภาพหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวต่อภาพดูครับ ต่อช่องอะไรไว้
เงินเนี่ยโยงไปถึงสีกาก๊อฟ
ต่อเอวีไว้
คนดังคนเดิม แต่มันจะโยงไปแค่ไหนเป็นเงินส่วนตัวหรือเงินของวัดรอติดตามกันนะครับเพราะวันนี้เจ้าหน้าที่จะลงไปและตรวจสอบบัญชีทั้งหมดเลยหลังจากที่ท่านเจ้าอาวาสขอลาออกจากตำแหน่งไปแล้ว
ค่ะ แล้วก็ตลอดสัปดาห์นี้มีอีกสามวัดนะคะที่จะลงพื้นที่ไปตรวจสอบเช่นเดียวกันเดี๋ยวติดตามกันต่อเพราะว่าเรื่องนี้ยังคงเป็นเรื่องใหญ่ส่วนที่นครพนมค่ะงานบวงสรวงพญาสัตนคราชมีวัยรุ่นก็ไปทั้งทำบุญแล้ว
ครับ
เปิดปิดดูครับ
ก็ไปเที่ยวชมกัน
รอแป๊บ
วัยรุ่นประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนน่ะเข้ามาก่อกวนตรงหน้าเวทีเอะอะโวยวายลักษณะเหมือนโชว์ความเป็นเจ้าถิ่น ชี้หน้าใส่คนที่กำลังเต้นโยกตามจังหวะคือไม่ให้เขาเต้น จนกระทั่งผู้จัดงานต้องสั่งการแสดงชั่วคราว
เสร็จแล้วครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่นำเครื่องใช้ไฟฟ้ามาซ่อมร้านช่างเต่าบ้านหม้อครับ
วิ่งไล่แล้วก็ไปอาละวาดเอามีดไล่แทงด่านจนกระทั่งเกิดความชุลมุน
ขอบคุณครับกลับมาภาพสวยเหมือนเดิมแล้วครับ
บอกว่าเขาจะมาฟ้องผมแต่ บอกว่าตอนนั้นมากับเพื่อนกำลังเดินไปที่โต๊ะเลย